กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พบกันวันนี้วันเสาร์ที่ 27 กันยายนนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สุดสัปดาห์นี้มีหลายคู่น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การโคจรมาพบกัน ระหว่าง 2 ทีม ที่ยัง ไม่แพ้ใครนะครับในฤดูกาลนี้นะครับ หงแดงลิเวอร์พูลจ่าฝูง จะบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับ ค่ำวันนี้ 3 ทุ่มเวลาประเทศไทย ที่ เซลเฮิร์สพาร์คนะครับ สนามเหย้าของ พาเลซ ก่อนเกมนี่โอ้ลิเวอร์พูล ข่าวไม่ค่อยดีอย่างที่ทราบนะครับไม่ว่าจะเป็น ข่าวอาการบาดเจ็บของ โจวานนี่ เลโอนี่นะครับซึ่งอาร์เนอร์ สล็อต ออกมาให้ข่าวว่า โอกาส ฤดูกาลนี้ของเลโอนี่น่าจะจบลงแล้วนะครับอาจจะต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บเป็นปีอ่ะโอ้ น่าเสียดายแต่ก็เอาอาร์เนอร์ก็บอกว่า เลโอนี่ก็อายุยังน้อยนะครับ เราก็ ยังมีโอกาสได้ แหมเรียกว่าใช้งานไหม <laughs> คนนะไม่ใช่สัตว์นะครับ มีโอกาส ได้เห็นเลโอนี่ในเครื่องแบบลิเวอร์พูลอีกหลายปีนะครับก็ ฟูฟักนะครับเอา หวังว่าจะหายเจ็บกลับมาช่วยทีมได้ เร็วกว่า ที่ หลายๆฝั่งตั้ง ประเมินไว้นะครับ ส่วน ฮูโก้เอกิติเก้นะครับ แน่นอนว่าน่าจะถูกแบน จากใบแดงนัดที่แล้ว ใน วันนี้แหละนะครับก็คงจะไม่มีโอกาสได้ลงเล่น ไม่ว่าจะในฐานะตัวจริงหรือตัวสำรองนะครับ นั่นก็ทำให้อาร์เนอร์ สล็อต ก็ไม่ต้องคิดเยอะนะ <laughs> คือเดิม จะปล่อยอีซักลงดีไหมจะให้ เกียซ่าลงไหมอย่างเงี้ยตอนนี้ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ทางเลือกมี ไม่มากแล้วนะครับก็ ดูทรงแล้วหัวหอก ในค่ำคืนวันนี้นะครับก็น่าจะเป็นโมเมดซาร่า ยืนหนึ่งนะครับอเล็กซานเดอร์อีซัก แล้วก็อาจจะมี ไม่โคดี้คักโบก็ต้องเฟเดริโกเกียซ่าแหละนะครับก็อาจจะต้องสลับกัน ลง นะครับ ในส่วน โอ้ มิดฟิลด์แนวรุกนี่ตอนนี้ใครๆก็พูดถึงนะครับฟลอเรนเวียส เจ้าของค่าตัว116 ล้าน ยูโรนะครับ นี่ยูโรหรือปอนด์ ใกล้เคียงประมาณนั้นแหละนะครับ โอ้โห ลงเล่นไป7นัด เป็นตัวจริงนะครับ6นัด แล้วก็ ถูก drop เป็นตัวสำรองอีกนัดหนึ่งนะครับก็ แต่ยังไม่มีรายชื่อเป็นผู้ทำประตู หรือ แม้กระทั่งแอสซิสต์นะครับ แต่ ยังไงทีมก็ชนะนะแล้วก็ ฟลอเรนเวียสเองก็มีส่วน สำคัญไม่น้อยนะครับ ใจเย็นๆเด็กหงนะครับใจเย็น คิดว่า ไม่ช้าไม่นานนะครับ เวียสก็น่าจะปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้ ทักษะฟุตบอลคลาสฟุตบอลนี่เนียนตาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเหลือแค่ความคลิกเท่านั้นแหละความเข้าใจ ก็เดี๋ยว เล่นกัน ถี่ขึ้นนะครับคุ้นเคยกันมากขึ้นก็ น่าจะ สามารถ ผลิตผลงานสร้างตอบแทนนะครับสโมสรได้ ทุกปอนด์ทุกเพนนีแน่นอนนะครับคืนนี้เวสก็น่าจะได้ลง นะครับ โซโบสไลน์นี่หลังจากที่ ฟิมปงหายเจ็บกลับมาเคอร์คิสพร้อมนะครับก็ตอนนี้ก็กลับมา ทำหน้าที่ของตัวเองนะครับ แผงมิดฟิลด์ยืนกับ กราเฟนแบกหรือแม็กอลิสเตอร์ไม่แน่ใจนะครับคืนนี้ว่า อาร์เนชลอตจะจัดใครลงก่อนนะครับก็2คนนี้แหละนะครับ ส่วนแผงกองหลังนี่ พอ เลโอนี่ซึ่งแหม อายุยังน้อยนะครับ18 ปีลองให้ชิมลางแล้ว ดูแล้ว เป็น อนาคตของลิเวอร์พูลเลยตอนนี้ก็กลายเป็นอนาคตของแท้แล้วต้องรอเป็นปีนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียกใช้ ตำนานแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อิบราฮิม กอนาเต้นะครับ ฟานไดเวอร์จิลฟานได มิลอสเคอร์เคสก็น่าจะพร้อมวันนี้ฟริมปงก็น่าจะได้นะครับไม่รู้แบรดลีย์กับฟริมปงนี่เดี๋ยวต้องดูทีนึงว่าอาร์เนอร์จลอตคืนนี้จะเลือกใครอยู่ที่แท็กติกแล้วนะครับมาเจอกับ คริสตัลพาเลสนี่ไม่ใช่งานง่ายนะครับ โอ้ช่วงหลังนี่เจอกัน แม้ว่าลิเวอร์พูลจะทำผลงานได้ดี ทีเดียวนะครับการไปเยือนที่เซลเฮิร์สพาร์คนะครับแต่ว่า มัน นัดล่าสุดเนี่ย คอมมูนิตี้ชิลด์เนี่ย เสมอในเวลา2-2แล้วก็แพ้โดนจุดโทษไปนะครับ อาร์เน สล็อตเองก็ ก็ยกให้พาเลซมันก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับ เจอกับทีมชั้นนำนี่ สู้ได้แบบ ไม่เป็นรองเลยนะครับ แล้วก็ทำผลปีนี้ มาพร้อมกับเกียรติภูมิการเป็นแชมป์ FA คัพซึ่งเพิ่งไปโค่น ทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้มาเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ แล้วก็ มาอัดแชมป์เก่า ไม่ใช่แชมป์เก่าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับอย่างลิเวอร์พูล ในคอมมูนิตี้ชิลด์ก็ประมาทไม่ได้ การที่ไม่แพ้ทีมใดมาเลยหลังจากผ่านไป 6 นัดถือว่าไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ พาเลซชนะ 2 เสมอ 3 นะครับ มี 9 แต้ม ตอนนี้ตามหลังลิเวอร์พูลจ่าฝูง อยู่นะครับ 6 แต้มนะครับลิเวอร์พูลผลงานชนะรวด 5 นัดมี 15 คะแนน คืนนี้ ถ้าจะมีผู้แพ้ เพิ่มขึ้นอีกทีมหนึ่งก็ต้องดูคืนนี้แหละนะครับ แต่ของคืนนี้รวมจิตรวมใจนะครับ ยังไง พาเลซเนี่ย เรามีประเด็นมาร์เกฮี พ่วงท้ายมาด้วย ก็ แหมก่อนเกมนี่เห็นโอลิเวอร์กลาสเนอร์นะครับโค้ชของพาเลซนี่โอ้โหเจิมทีมตัวเองไว้อย่าง <laughs> นะ คือมันก็อาจจะจริงของกลาสเนอร์นะ คือ ทีมอย่างลิเวอร์พูลทีมอย่าง แมนซิตี้อย่างเงี้ย มียอดโค้ชอย่าง อาร์เนอร์ชาลอตหรือ เป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยเขาบอกว่า กลาสเนอร์บอกว่าอ่านง่าย <laughs> คือแก้ทางบอลได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็ได้แสดงให้เห็นถึง ได้พิสูจน์คำพูดของตัวเองมาแล้วนะครับ เจอ แมนซิตี้ในรอบชิง FA คัพก็ สามารถเอาชนะซิตี้ได้1-0นะครับคว้าแชมป์ FA คัพและก็ มาเจอแชมป์พรีเมียร์ลีก นัดคอมมูนิตี้ชิลด์เปิดฤดูกาลกับลิเวอร์พูลก็ ไม่แพ้นะในเวลานะครับ แล้วก็ยิงจุดโทษเอาชนะไปได้ เพราะฉะนั้น ก็ปล่อยให้กลาสเนอร์พูดยืนยันนะคำพูดของตัวเองก็ไม่ผิดหรอกนะครับ <laughs> ก็ มันผ่านไปแล้วนะ จะไปพูดอะไรได้ใช่ไหมครับ ก็เหลือแต่ว่าคืนนี้ อาร์เนอร์ชลอตเมื่อได้ยิน เมื่อมีคนทักนะครับ คู่แข่งกุนซือของทีมคู่แข่งก็พูดมาแบบนี้แล้ว อาร์เนอร์ชลอตจะคิดอย่างไร จะจัดทีมอย่างไร มีแท็กติกอะไรนะครับ แต่ อาร์เนอร์ชลอตเนี่ยเราเชื่อใจอยู่แล้วตอนหลังเนี่ยเห็นแล้วนะครับ คิดไวทำไวนะครับ ไม่ ไอปรัชญาฟุตบอลมีนะครับ แต่ว่า DNA ของ ผู้ชนะนะครับ ต้องชนะนี่ ได้ แตกหนอ ก่อร่างขึ้นมาใน สายเลือดของนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนนะครับรวมทั้งโค้ชนะครับ อาร์เนอร์ชลอตเองก็ คงรู้ดีแหละนะครับ แค่เสมอไม่พอ คืนนี้ต้องชนะ เพื่อทำแต้มทิ้งอันดับ 2 อาร์เซนอลซึ่งมีเกม เตะกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นคืนนี้ 3 แต้มเท่านั้นนะครับ จากเซลเฮิร์สพาร์ค 3 ทุ่มเจอกันนะครับ มีสุขทุกคนวันนี้ สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ <laughs> กลาสเนอร์กลาสเนอร์